ลองนึกภาพตามนะครับ ภาพที่เป็นเหมือนฝันร้ายที่สุดของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลย
ค่ะ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเราเอง แล้วเห็นแม่บ้านที่เราเพิ่งจ้างมากำลังแอบเทน้ำยาฆ่าเชื้อโรคเดทตอลลงในขวดนมของลูกเราวัยแค่สองขวบ
แค่คิดตามก็สยองแล้วค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงครับ แล้วมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้น แต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ไปเปิดโปงเส้นทางของอาชญากรต่อเนื่อง ไปจนถึงการจับกลุ่มกันสดๆ กลางรายการทีวีเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มันมีมิติที่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกไทม์ไลน์ทั้งหมดกันเลยนะคะ ตั้งแต่จุดที่น่าสงสัยเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงหลักฐานที่มัดตัวคำให้การที่เอ่อฟังไม่ขึ้นเลย และที่สำคัญคือเบื้องหลังของผู้ก่อเหตุคนนี้ ที่ทำให้เราเห็นว่านี่ไม่ใช่คดีทำร้ายร่างกายธรรมดาธรรมดา แต่เป็นรูปแบบของมิจฉาชีพที่แฝงตัวเข้ามาในบ้านเราเลยค่ะ
คือจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยน่ากลัวตรงที่มันธรรมดามากๆเลยนะครับ
ธรรมดาจนเราอาจจะมองข้ามไปได้ง่าย
ใช่ครับ คือมีคุณแม่ท่านหนึ่งเขาก็อยากจะหาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้าน ก็เลยไปจ้างแม่บ้านรายวัน
ๆ ชื่อป้าแอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ป้าแอนหาจากในกลุ่มหางานใน Facebook เลย ให้มาทำความสะอาดบ้านแบบเช้าไปเย็นกลับ ซึ่งเอ่อก็เป็นวิธีที่คนสมัยนี้ทำกันเป็นปกติ
แต่ความไม่ปกติมันก็เริ่มแสดงออกมาเร็วมากเลยค่ะ จากข้อมูลที่เรามีคือแค่วันแรกที่ทำงาน คุณแม่ก็เริ่มรู้สึกเอะใจกับพฤติกรรมบางอย่างของป้าแอนแล้ว
ใช่ครับ คือแทนที่จะแบบตั้งหน้าตั้งตาทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ป้าแอนกลับเดินสำรวจไปทั่วบ้านเลย แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปทรัพย์สินเหรอคะ
ถ่ายรูปทรัพย์สิน ตู้โชว์ ของเล่นแพงๆ มุมนู้นมุมนี้ของบ้าน เหมือนมาดูลาดเลา แถมยังไม่ค่อยทำงานด้วย เอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์ แล้วก็มีท่าทีแบบลับๆล่อ
อืม ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะคะ คนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าก็แค่แม่บ้านขี้เกียจไม่ professional
ๆ ครับ ก็คงคิดแค่นั้น
แต่ในทางอาชญาวิทยาแล้ว นี่คือสัญญาณเตือนสีแดงตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีชื่อเรียกเลยว่า การสำรวจเป้าหมาย หรือ reconnaissance
Reconnaissance
ใช่ค่ะ มันเป็นขั้นตอนแรกสุดของพวกมิจฉาชีพเลยคือการประเมินว่าเป้าหมายมีทรัพย์สินอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีช่องโหว่ตรงไหน กล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหน เจ้าของบ้านเผลอตอนไหน มันคือการวางแผนไม่ใช่ความขี้เกียจค่ะ
แล้วความรู้สึกเอะใจของคุณแม่เนี่ยแหละครับ ที่ช่วยชีวิตลูกไว้ เพราะเธอตัดสินใจเปิดกล้องวงจรปิดดูย้อนหลัง
แล้วก็เจอเลย
เจอเต็มๆเลยครับ ภาพตอนประมาณเก้าโมงสามสิบเจ็ดนาที คือผมว่าแค่ฟังก็ขนลุกแล้ว นึกภาพหัวออกคนเป็นแม่ที่มาเห็นคลิปนี้นะ
เป็นภาพที่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ
ชัดทุกขั้นตอนครับ ในคลิปจะเห็นเลยว่าป้าแอนหยิบขวดนมของลูกชายวัยสองขวบสี่เดือน ขึ้นมา แต่ที่มันแปลกก็คือ เขาเอาขวดนมใส่เข้าไปในถุงพลาสติกสีดำก่อน
เพื่ออำพรางสายตา
ใช่ครับ แล้วก็เดินเลี่ยงไปที่มุมห้อง หยิบขวดน้ำยาเดทตอลขึ้นมา แล้วก็เทผสมลงไปในขวดนมเลย
โอ้โห
เทเสร็จก็เขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน แล้วก็เอากลับไปวางไว้ที่เดิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
การใช้ถุงดำนี่แหละค่ะ คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุดเลยที่มันบ่งชี้ถึงเจตนาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันหักล้างคำว่าอุบัติเหตุหรือความเข้าใจผิดไปได้หมดสิ้นเลย เพราะมันคือการกระทำที่ไตร่ตรองมาแล้วว่าฉันต้องซ่อน ฉันต้องปิดบัง
โชคดีมากจริง ๆ ที่คุณแม่มาเปิดคลิปนี้ดูก่อนที่จะเอานมขวดนั้นไปให้ลูกดื่ม
ค่ะ
ลูกชายเลยปลอดภัย ซึ่งถ้าช้ากว่านั้นแค่นิดเดียว ไม่อยากจะนึกภาพเลยครับ
การมีกล้องวงจรปิดในบ้านสมัยนี้มันพิสูจน์คุณค่าของมันในวินาทีนั้นเลยจริง ๆ นะคะ เปลี่ยนจากเครื่องมือเฝ้าระวังเป็นเครื่องมือช่วยชีวิตไปเลย
เพราะหลักฐานมันคาตาขนาดนี้ ก็ต้องมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้น แต่คำแก้ตัวของป้าแอนนี่สิครับ คือมันมันเหลือเชื่อมาก
ได้ยินมาเหมือนกันค่ะว่าเป็นคำแก้ตัวที่แทบไม่มีใครเชื่อลง
เขาอ้างหน้าตาเฉยเลยว่า เข้าใจผิดคิดว่าน้ำยาเดทตอคือนม
หา เดทตอเนี่ยนะคะ
ครับ แล้วบอกว่าที่เทลงไปเนี่ย เพราะหวังดีอยากจะช่วยชงนมให้เด็ก
โอ้โห คือแค่กลิ่นกับสีมันก็ต่างกันคนละโลกแล้วนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจผิด
เป็นไปไม่ได้เลยครับ
สิ่งที่น่าสนใจในคำโกหกที่มันดูไม่น่าเชื่อแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้แปลว่าเขาพยายามทำให้คนอื่นเชื่อจริง
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
ๆ มันอาจจะสะท้อนภาวะปฏิเสธความจริงอย่างรุนแรง หรืออาจจะเป็นลักษณะของอาชญากรที่มั่นใจในตัวเองสูงมาก คิดว่าแค่ยืนกรานปฏิเสธเสียงแข็งไปเรื่อยๆ ก็น่าจะรอดได้ มันคือการแสดงออกว่าไม่สำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย
แล้วเจตนาจริง ๆ ของเขาคืออะไรกันแน่ ทางตำรวจกับผู้เสียหายเขาสันนิษฐานตรงกันเลยนะ
ค่ะ
ว่าป้าแอนไม่ได้ต้องการฆ่าเด็ก
อืม ไม่ได้จะฆ่า
แต่ต้องการทำให้เด็กป่วยท้องเสียไม่สบาย หรืออาจจะหลับไปเลย เพื่อสร้างความวุ่นวายในบ้าน แล้วตัวเองจะได้อาศัยจังหวะนั้น ลักทรัพย์
เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ยกระดับความน่ากลัวของคดีนี้ขึ้นไปอีกขั้น มันแสดงให้เห็นถึงความเลือดเย็นแล้วก็การวางแผนมาอย่างดี
ครับ
ในมุมมองของเขาเนี่ย เด็กคนหนึ่งไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ แต่เป็นแค่เครื่องมือหรืออุปสรรคที่ต้องกำจัดให้พ้นทาง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายหลักก็คือการขโมยของ มันสะท้อนการขาดความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์อย่างสิ้นเชิงเลย
แล้วจากเรื่องในบ้านวันนั้น มันก็ลุกลามกลายเป็นประเด็นร้อนระดับประเทศเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อคุณหนุ่มกรรชัย เชิญทั้งสองฝ่าย
ทั้งคุณแม่ผู้เสียหายแล้วก็ตัวป้าแอนเอง
ใช่ครับ ไปออกรายการโหนกระแสในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
การที่ผู้ต้องหากล้าไปออกรายการทีวีที่มีคนดูทั้งประเทศ ทั้งๆที่มีหลักฐานมัดตัวขนาดนั้น ในทางจิตวิทยานี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
น่าสนใจยังไงครับ
มันแสดงถึงความมั่นใจสุดๆ ว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ หรืออาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะสร้างเรื่องราวให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ เป็นผู้ถูกกระทำ
ซึ่งในรายการก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ บรรยากาศตึงเครียดมาก ป้าแอนก็ยังปฏิเสธเสียงแข็ง ยืนกรานคำเดิมว่าไม่ได้ตั้งใจ
อ้างว่าเข้าใจผิด
ใช่ครับ อ้างว่าเข้าใจผิด พยายามเล่าเรื่องให้ตัวเองดูน่าสงสาร แต่แน่นอนว่ามันสู้ภาพจากกล้องวงจรปิดไม่ได้เลย
มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ของเขาเลยนะ การเอาตัวเองไปอยู่ต่อหน้าสาธารณชนแล้วโกหกคำโตขนาดนั้น บางทีอาชญากรบางประเภทจะรู้สึกพึงพอใจลึกๆ กับการหลอกคนเยอะๆ ได้สำเร็จ ที่เขาเรียกว่า duping delight แม้ว่าสุดท้ายจะถูกจับได้ก็ตาม
แต่การเดิมพันครั้งนี้ของเขาจบไม่สวยเลยครับ เพราะจุดพีคมันเกิดขึ้นหลังรายการจบ
อ๋อ ฉากนั้น
ทันทีที่ถ่ายทำเสร็จ ทุกคนกำลังจะแยกย้าย ปรากฏว่ามีตำรวจชุดสืบสวนจากสนบางโพงพาง ถือหมายจับมารออยู่ที่หน้าตึกมาลินนท์
รออยู่แล้วเลย
รออยู่แล้วครับ แล้วก็เข้าควบคุมตัวป้าแอนตรงนั้นเลย กลายเป็นภาพข่าวที่คนแชร์กันทั่วประเทศ รวบแม่บ้านเดทตลกลางรายการโหนกระแส
เหมือนฉากในหนังเลยนะคะ แต่มันคือเรื่องจริง การที่ตำรวจทำงานเร็วขนาดนี้แสดงว่าเขามองเห็นแล้วว่าคดีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องทำร้ายร่างกายธรรมดาแล้ว แต่เป็นภัยต่อสังคมที่ต้องรีบจัดการ
และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันถูกคลี่คลายออกมาจนเห็นภาพใหญ่ขึ้นไปอีก เพราะตำรวจไม่ได้หยุดแค่คดีนี้คดีเดียว
เขาสืบต่อ
ครับ เขาขุดลึกลงไปในประวัติของป้าแอนแล้วก็พบว่าเธอไม่ใช่มือใหม่เลย
เท่ากับว่าการเทคเดทเตอร์ครั้งนี้เป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง
ใช่เลยครับพอตรวจสอบประวัติอาชญากรรมย้อนหลังไป ตำรวจก็เจอเลยว่าเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
คือหนึ่งปีก่อนหน้า
ครับ ปีก่อนหน้าเลย ป้าแอนเคยก่อเหตุลักทรัพย์ในโรงพยาบาลศิริราช ตอนที่ทำงานเป็นแม่บ้านที่นั่น ซึ่งคดีนั้นศาลตัดสินจำคุกแต่รอลงอาญาไว้
แปลว่าตอนที่มาก่อเหตุเทคเดทตอลนี่เขายังอยู่ในช่วงคุมประพฤติอยู่เลย แต่ก็ไม่ได้เกรงกลัวกฎหมายเลยแม้แต่น้อย
ไม่เลยครับ แล้วยังไม่หมดแค่นั้น เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเดียวกับที่เกิดเรื่อง เธอก็ไปก่อเหตุลักทรัพย์อีกที่คอนโดย่านอ่อนนุช
อ้าว มีอีกคดีด้วย
ครับ ซึ่งผู้เสียหายในคดีนั้นคือคุณโบ พอคุณโบเห็นข่าวป้าแอนในทีวี ก็จำได้ทันที แล้วรีบเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเลย เพราะตัวเธอเองก็สงสัยมาตลอดว่าอาจจะโดนป้าแอนวางยาเหมือนกัน แต่ตอนนั้นมันไม่มีหลักฐานชัดๆแบบเคสนี้ คืออะไรครับ
คือป้าแอนจะใช้แพลตฟอร์มออนไลน์พวกกลุ่มหางานหรือแอปพลิเคชัน เป็นเครื่องมือในการเข้าถึงบ้านของเหยื่อ ซึ่งมันง่ายและเร็วมากในยุคนี้ จากนั้นก็จะใช้พฤติกรรมสำรวจเป้าหมายที่เราคุยกันตอนแรก แล้วก็หาจังหวะลงมือลักทรัพย์ นี่คือ pattern ที่เขาทำซ้ำๆมาตลอด
พอมาปะติดปะต่อกันแบบนี้มันน่ากลัวมากนะ เพราะมันไม่ใช่การทำผิดโดยอารมณ์ชั่ววูบเลย
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคืออาชีพของเขา และเหตุการณ์เทเดตอใส่ขวดนม มันก็ยิ่งตอกย้ำข้อสรุปของเราที่ว่ามันไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือเครื่องมือชิ้นใหม่ในกล่องเครื่องมืออาชญากรของเขา ที่เอามาใช้เพื่อสร้างโอกาสในการลักทรัพย์ให้ง่ายขึ้น
ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักมาตลอด
ถูกต้องค่ะ
ในทางกฎหมายตอนนี้ตำรวจก็ตั้งข้อหาหนักกับป้าแอนไปสองข้อหาหลักๆ เลย ข้อแรกคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ค่ะ
และข้อหาที่ สอง คือ ปลอมปนอาหารหรือสิ่งบริโภค เพื่อให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพ
การตั้งข้อหาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนี่สำคัญมากในทางกฎหมายนะคะ มันชี้ให้เห็นว่า แม้ผลลัพธ์สุดท้ายเด็กจะไม่ได้รับอันตราย แต่กฎหมายมองว่าความผิดได้เกิดขึ้นสมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่มีเจตนา และมีการวางแผน
ดูจากการกระทำ
ใช่ค่ะ การกระทำที่ปิดบังซ่อนเร้นอย่างการใช้ถุงดำ มันคือหลักฐานของความไตร่ตรองที่ชัดเจนมาก โทษจึงหนักกว่าการทำร้ายร่างกายโดยบันดาลโทสะเยอะเลยค่ะ
และล่าสุดตำรวจก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวเต็มที่เลยครับ เพราะมีเหตุให้เชื่อได้ว่า ถ้าปล่อยตัวไปอาจจะหลบหนี หรือที่สำคัญกว่าคือ อาจจะกลับไปก่อเหตุซ้ำอีก
ซึ่งดูจากประวัติแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก
สูงมากครับ ตอนนี้ก็ถูกส่งตัวฝากขังที่ศาลไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งก็เป็นการดำเนินการที่เหมาะสมแล้วค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่ออีก แต่ถ้าเรามองให้ไกลกว่าแค่การจับกุมคนร้ายหนึ่งคน คดีนี้ได้ให้บทเรียนราคาแพงกับสังคมเรามากๆ โดยเฉพาะกับครอบครัวในยุคดิจิทัล
บทเรียนที่ว่านี้คืออะไรครับ
คือการตระหนักว่าสิ่งที่เราเคยมองเป็นแค่ทางเลือก อย่างการติดกล้องวงจรปิด หรือการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของคนที่เราจะจ้างเข้ามาในบ้าน ตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นไปแล้ว
อืม
โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ ความสะดวกสบายในการจ้างงานผ่านแอป มันต้องมาพร้อมกับความรอบคอบที่มากขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยค่ะ
เป็นอุทาหรณ์ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับเรื่องนี้ สรุปแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันคือการเดินทางจากความสงสัยเล็ก ๆ ในบ้านคนคนหนึ่งนำไปสู่การเปิดโปงความจริงที่น่าตกใจด้วยเทคโนโลยีอย่างกล้องวงจรปิด
ค่ะ
แล้วก็ขยายผลจนเป็นการทลายรูปแบบของอาชญากรต่อเนื่อง ที่ใช้คราบของแม่บ้านมาบังหน้า
ถูกต้องค่ะ และเรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อ ในยุคเศรษฐกิจแบบ Gig Economy ที่เราสามารถจ้างคนแปลกหน้า ให้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวที่สุดของเราได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้วผ่านแอปพลิเคชัน ความไว้วางใจที่เรามอบให้คนเหล่านั้น มันตั้งอยู่บนอะไรคะ แล้วแพลตฟอร์มมีส่วนรับผิดชอบแค่ไหน และตัวเราเองในฐานะผู้จ้าง มีความรับผิดชอบในการตรวจสอบประวัติและความปลอดภัยของครอบครัวเรามากน้อยแค่ไหน นี่คือคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องหาคำตอบ ในยุคที่ความสะดวกสบายกับความเสี่ยง มันเดินมาคู่กันแบบนี้ค่ะ